สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1one.asia มาติดตามข่าวการใช้งานอินเทอร์เน็ตของไทยกันบ้าง ที่ล่าสุดเว็บไซต์ speedtest.net ได้จัดอันดับ และพบว่าประเทศไทยขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ด้านความเร็วเน็ตบ้านนำหน้าสิงคโปร์และฮ่องกง ที่ตกลงมาอยู่อันดับ 2 และ 3 ตามลำดับ ส่วนประเทศอื่นๆในอาเซียนนะครับ อันดับยังห่างไกลจากไทยมาก เช่นมาเลเซีย อยู่ที่อันดับ 44 ของโลก เวียดนามอยู่ที่อันดับ 59 ของโลก เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ มีรายงานจากเว็บไซต์ speedtest.net เปิดเผยถึงการเก็บสถิติ ความเร็วเฉลี่ยในการใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือ หรือ mobile และบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตหรือ Fixed Broadband ของเดือนธันวาคม 2563 โดยพบว่าประเทศไทยขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของความเร็วเน็ตบ้าน ด้วยอัตราการดาวน์โหลดอยู่ที่ 308.35 เมกะบิต อัปโหลดอยู่ที่ 260.86 เมกะบิต ส่วนสิงคโปร์ตกไปอยู่อันดับที่ 2 มีอัตราการดาวน์โหลดอยู่ที่ 245.31 เมกะบิต อัปโหลดอยู่ที่ 231.58 เมกะบิต และฮ่องกงตกลงไปอยู่อันดับที่ 3 มีอัตราการดาวน์โหลดอยู่ที่ 226.80 เมกะบิต อัปโหลดอยู่ที่ 212.26 เมกะบิต ในขณะที่มาเลเซียอยู่ที่อันดับ 44 ของโลก มีอัตราการดาวน์โหลดอยู่ที่ 93.67 เมกะบิต อัปโหลดอยู่ที่ 53.72 เมกะบิต เวียดนามอยู่ที่อันดับ 59 ของโลก มีอัตราการดาวน์โหลดอยู่ที่ 60.88 เมกะบิต อัปโหลดอยู่ที่ 60.12 เมกะบิต ฟิลิปปินส์อันดับ 100 อินโดนีเซียอยู่ที่ 115 ของโลก ส่วนการใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือหรือ mobile ประเทศไทยอยู่ที่อันดับ 33 ของโลก ปรับขึ้นมา 11 อันดับเลยทีเดียว มีอัตราการดาวน์โหลดอยู่ที่ 51.75 เมกะบิต อัปโหลดอยู่ที่ 17.47 เมกะบิต นำหน้าประเทศใหญ่ๆ หลายประเทศเช่น สเปน อยู่ที่อันดับ 36 ญี่ปุ่นอยู่ที่อันดับ 38 อิตาลีอยู่ที่ 51 รัสเซียอยู่ที่ 90 เป็นต้น ในขณะที่ชาติอาเซียน สิงคโปร์ตก 5 อันดับ อยู่ที่อันดับ 21 ของโลก เวียดนามอยู่ที่อันดับ 62 มาเลเซียอยู่ที่ 87 ฟิลิปปินส์ 96 อินโดนีเซีย 121 ของโลก นับว่าประเทศไทยมีความก้าวหน้าอย่างมาก ทั้งเน็ตบ้านและโมบายอินเทอร์เน็ต ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากการปรับตัวของผู้ประกอบการ ที่มีการแข่งขันกันมากขึ้น เช่น การเสนอแพ็กเกจบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตความเร็ว 1 กิกะบิต ในระดับราคาพื้นฐานมากยิ่งขึ้น และการเปิดให้บริการ 5G เชิงพาณิชย์ ในปี 2563 ซึ่งเปิดก่อนชาติอาเซียนทั้งหมดเปิดก่อนญี่ปุ่น และเป็นชาติแรกๆของโลกด้วย ดังนั้นต่อจากนี้จึงถือว่าเป็นความก้าวหน้าอย่างมาก ด้านเทคโนโลยีด้านนี้ของไทย โดยเฉพาะหลังจากนี้น่าจับตาเทคโนโลยีไร้สายทั้งหลายเช่น ยานยนต์ไร้คนขับ หุ่นยนต์อุตสาหกรรม หุ่นยนต์เพื่อการแพทย์ ที่ไทยจะนำร่องในหลายจุดของพื้นที่ ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC และในสนามบินต่างๆ ซึ่งหากประสบความสำเร็จตามเป้า นอกจากจะสร้างความสะดวกสบายให้ประชาชนแล้ว ยังเป็นการเสริมสร้างศักยภาพการแข่งขันของประเทศไทยให้เหนือชาติอื่นๆในอาเซียน หรือภูมิภาคอื่นๆของโลกต่อไป และยังเป็นการปิดจุดอ่อนของไทยในเรื่องแรงงานที่ขาดแคลน จนทำให้มีผู้ลงทุนที่ใช้แรงงานแบบเข้มข้น ได้ย้ายฐานการผลิตหนีไปประเทศเพื่อนบ้าน เพราะค่าแรงถูกกว่า แต่หลังจากนี้เราอาจจะได้เห็นนักลงทุนเหล่านี้เร่งหอบหมอนหอบเสื่อกลับมาซบไทยอีกรอบในไม่ช้านี้ เพราะว่าค่าแรงของเพื่อนบ้านที่ว่าถูกกว่าแล้ว เจอหุ่นยนต์ผลิตต่อหน่วยต่ำกว่าอีก ก็อาจจะถึงขั้นหงายหลังเลยทีเดียว แม้ว่าอาจจะได้รับสิทธิด้านภาษีในการส่งออกไปประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่หากหุ่นยนต์ผลิตได้ต่อหน่วยต่ำกว่า ก็อาจจะส่งผลต่อการแข่งขันได้เช่นเดียวกัน และประการสำคัญบุคลากรด้านนี้ของไทยกำลังเร่งพัฒนา และคาดว่าจะสมบูรณ์แบบในไม่ช้า โดยล่าสุดคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับโลกรูโบคัพ 2022 ในช่วงปลายเดือนมิถุนายน 2565 ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา และหากสถานการณ์โควิดคลี่คลาย เราคงได้เห็นความก้าวหน้าของไทย ด้านอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ ที่เป็นอีกความหวังในการกระตุ้นเศรษฐกิจและ GDP ของไทย ซึ่งเป็นดอกผลที่เกิดจากการพัฒนาระบบเทคโนโลยี 5G ของไทย ที่หลายคนต่อต้านก่อนหน้านี้ครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตามกดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ